สบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องทุกูุทุกคนมาว่าพี่น้องพังลาพังไทยโดยตามประเทศซานอนกเขากลับสบายดีเนาะพี่น้องเนาะมันนี่ก็พาพี่น้องไปบ้านเชียงมงคุเนาอะอยู่ชินโนเฮานี่เนาะมีเพิ่นมีการแนะนามาเนาะมีคนแนะนาสาวนอนมาอีกเลยวาสนามีครอบครัวหนึ่งเนาะมีเอื้อหนึ่งเนะาะใส่ยอยู่สองเมลูกเนาะ สาวนวลก็ยังโมโหได้เลยตอนใดน,น,นาะพี่น้องเนาะกนไปหับชมนํำสาวนวลเลยว่าเรื่องราวของเพิ่นสิเป็นแนวไดเนาะก่อนสิหับชมขิปสาวนวลเนะาะฝากติดตามกดเซ็กดไลใ์เป็นกำลังใจให้สาวนวลได้เลยพี่น้องเอ้กะ กะสาวนวอกะบมุมีอย่งางไรเนาะพี่น,อน้องเนาะไปไปหับชมน้ำสาวนวอเลยเนาะมาเรื่องราวของเก๋ชิเป็นแนวไหนเานาะพี่น,อน้องเนาะ ซานอนมาหอดบ่อนในเวนเฮือนเพื่อนนะเนาะซาโนนเข่าไปถามเพื่อเด้เนาะพี่น้องเนาะอ,นนอ,นะอ่ความเป็นมาของเพือ่อเป็นอะไรเนะาะก็นี่เงเด้อเออด้อสบายดีโดยสบายดีเนาะเนี่ยก็ได้ฮนะักเนาะมันมันปวกขึ้นเลยที่ปวดขื่นอะไรเนียบแล้วตอนนี้ก็สินังกึง่งเก๋ยเพราะว่ายันบริญชี้อ่ะ Hát bỏ, ô, sụt đây nó cái <laughs> khó nữa nhá, tham Bà sử này nó, sử nhá cậu Sử mì Sử mì, anh nhớ chắc rồi Rồi, đấy. đấy là đây nào Sử thế nào đồng. Sử, sử đồng Sử đồng bỏ Ồ, rồi, anh nhớ chắc biết rồi nè Sịp Rồi đấy hả เออฝีซื้อยังนะเสื่อแต่นั่งอันนั้นมีแรายวันโดยลูกเช้าไปชองเนาะโดยโดยเป็นได้ได้เอ้ยทำมาหากินยังบอก่าขุมเงินนี่คือว่าอยู่เฉยบอดดิเห็ดยังบอดดิเห็ดยังเนาะโดยโดยให้น่าตาก้าได้เฉยบุมีบุมีโดยอยู่ซั้นเม่ลูกเนาะอ๋อ ัวมีบ่บ่กัวบ่มีโดยพากันได้ปีปลายอืมได้ีแล้วเนาะอืมคเอาผัวบนไดิเจ้านะยังบ่อันนั้นผัวอยู่สวันกแม่โอ้ได้ได้กันเนาะกันยเลี้ยงลูก้2คนมียกยากแล้วปลูกผักูบ่ได้ยาดย มีน้ำเนาะโดยเออเดี๋ยวจะอยู่นี่เนาะกับลูกเนาะอยู่เพื่อนลังนี่เห็นปะโดยกะเขาก็มาตามูกคำในน้ำเนาะบ่าเอ้ยถูกวะชนะเขาก็บ่กหู้ได้เขาก็มาไม่เศร้านี่ก็บบุคคลนะ่ด้ไหมรอบสองนี่บพราะว่าไปเนี่ยมันมาเฮือนเนาะกระโดคมาได้อาศัยนะก็บอกู้ได้เขาก็ะทำ ตามตลาดเนาะมากะ15เดหาได้บเห็นเนาะกับเมืองเม่อเ14นี่นะว่าเอานางแล้วเป็นทหารนี่เลยนี่ไข่เนี่ยแล้วบอกเมื่อวานนี้เนาะเนี่ยนำมาเมื่อวานนี่จะเลี้ยงลูกสองคนเนาะดในล่ะเฮียนอยู่วะฉันงเฮียนเฮียนประไรได้ไหมประสามเออประนึงประหนึ่งเนาะ เดี hai, <S <S uck uck ๋ยวให้สามาเลี้ยงลูกเตนัเมือนะเอ้ยกุบมมียังเลี๋ยวไปหาเก็บพักเก็บหย่าใครโดยพักยังพักบงพังยังนำตามหินอ๋อหาเก็บน้ำมันนั่นแหละเดี๋ยวไปเก็บเท่าน้องกมีพักกระแยงกับไปหาเก็บพักกระแยงมาขายตราบวะโดยออ๋มือหนึ่งได้ว่าสิบสามพันมอกนั่นแหละอืมไหนพอได้กินก็ได้เงินให้ลูกไปโรงเรียนกันละมื้งโดยโดยก็ะเงี้ยเฮียนอยู่าะโดย นันมาซอยปนีิมาซอยเครื่องนุ่งก็มีแต่เขาให้โดยวยมีเงินซื้อโดยนั่นหายปุณิหายโพธินุ่งจะจีหายยังเนาะเด็กพื้นไพ่ได้สดเจ้าหนึ่งมาใส่ใส่นี่ยนะเออเด็กใส่ใส่เอ็มพื้นอยู่เนาะ ยามวลเมีนเป็นของตัวเองนะเนาะแต่เพื่อนนี่อยู่จักปีได้สเสมอเลยหาปีหกปีอะไรแต่เอาครอบดีกว่าเออมาอยู่ได้หาหกปีแต่เพื่อนก็จกะวะจะอยู่กันบ่ได้บ่ถืดกันบ่เข้าใจกันแมนเมนบเข้าใจกันอะไรอย่างนี้นเนาะ เหตุหาไปน้ำเงินแล้วมันมีท่อกระถุกท่ากระยเลยตระตันช่างกะซิมีก้อนใจตากระกอะไรอ่นอ้อเนี่นเอาเนี่ยอได้เข่าก็ได้ไข่ทั้งออกก็ได้

đây là đi hẹn này nang cài vầy này bọn hẹn nhàng với bác, ờ, đôi thít của mì vầy nè, ờ, mì đôi thít khỉ vầy nè, nhàng đi cắm nho với 2 con, cả trâu, rồi nhàng đi cắm nho, đang cả nhàng má, ừ. rồi, cứ cứ vào, nên là nên nè bọn, với nhàng họ bạn anh khơi này nang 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 อันนี้ก็มุ้งนั่งก็สีเนาะมันจะบนตกกับหัวไหนมันหัวหัวทางใดนี่หัวมันหลบ<อ>บนตกนะหัวมีบอ่อนชิยู่บนหน้ากัหัวอืมหยาดวะบนตกมาแห้งอยู่บ่ได้หัวตามเด็กตปะปูวะแม่อืมคือมาห่างอยู่เนาะไหม่ะเนาะห่าไมมมันโบลายเอาเห็ดบ่อหน้นเนนนตะเล็ตะปูพีดติ้ สิแม่นี่ยอืมต้กระพุนผ้าสิไปนําเปียกเบิดอืมกะดอกเด้เนาะหวนหัวเนาะกะขึ้นจะปลูกผักปลูกหญ้าไ้กนยปบ่มีมันปลูกว่าว่ามีอยู่บปลูกอืถ้าบ่มีน้ําบ่ บ,มบ,บ,บ,บุมีน้ำสางนปะ๋อจะบริจาคนะน้ำบ่นะจ่ะนี่นออยจนะ๋อ้มีน่ำเนาะใสียโหนมก็ใส่ไพ่โหนมอ่โหนมอาอ๋อบริสเลไยเนาะหนมก็เมื่อยเนาะเม่งยหนำอาบแม่สดักแม่แม่มีน้องเนะวะเฮาเฮาน้องตักโคตรเนาะ อยู่น้องรวมบ่ตอนนั้นทางนั้นแม่เออแตาไมีมันปลูกแล้วเนาะมันเป็นดินแห่เนาะบ่ได้ปลูกบ่ได้เขาบ่ให้ายนอืงเขาบ่ให้ปลูกอ่ะเขาให้เอาลดเพราะว่าเขาสิจุกน้องอืมจุกน้องใหม่ป่อืออีดาไปเฮียนแต่เมื่อเอาเงินไปจิกพันนั่นแหละช่องพันกีบไปซื้อยังไงเงินช่องพันกีบนะ ย่างก็ซ oh, si so ิไซคูโอ้ซ oh. ิไซคูซื้อข้าวต้มว่ะนะอืมขนมค่ะน้องก็ผู้2,000เนาะอืมอี่าเป็นอยู่บ่น่ะป่าบแจ้งโอ้บแจ้ง่เป็นอยู่บ่ อ่านเป็นบวบ่าค่ะเหยี่ยนนึ่งค่งนะางาเขาปีนี่าง,งานเขาีนี่งานเป็นยังเขียนโมเป็นคร่บเหยืัองานหัดเทียางงานอยู่เนาะอึ้งเอยนี่เปน็นนบ่ะนะอ่านออกเลยอ่านออกใน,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 นหนึงเี่นได้แล้วนะ กินฮอดอยู่ว่าพอนะโมกินฮอดจักอยู่บ่จักอยู่บ่าพอ,พอปลาทำไมฮะจักโอ้่นเห็นอยู่บ <Okay. S 1> ่เออฝนนี้สิจือนะจ้อนะเนอะอาะฝนางก็ชื้จื้อนะเนาะจื้อนวะอ๋อนางก็เดยปีปลายบ้พง่นปลากกบแบบจะแม่ก็จื้อได้เนาะโมกินฮอดที่นางอยู่ลำแม่เนาะแม่นะแมอยู่ลำขอบลไป,ไปอืมลำแม่อืม ่ไปเลยนําพ่อแม่บ่มีหยังได้แม่ทุกแล้วบ่มีเงินให้ไปโรงเรียนแต่ละมื้อบ่มีได้เลยแก็ไปขอเอานําาวเออแม่บ่มีให้เด้สิหาหยังเนาะเออบ่มีเงินจักกบ่อือเอาบ่ได้เสาะหาจักสิหาหยังคือว่าสิหาจักสิเฮ็ด่นอือเ็นําหัเก็บ เก็บนี่ไปขายมันกระทินแต่กระดอกแค่จะาไปเก็บไปขายบ่แค่ดอกแค่แค่ยังก็แคดอกน้อยเฮานี่ดอกดอกใหญ่ดอกแคขาวเออเยเก็บไปขายบ่ได้ให้ลูกไปเรียนไปหยังเนาะเอื้อยยังให้ช่วยช่วยหยังนี่ đây anh đi đây hương đây của cầu nó ở đây gặp pha mày nhậu mấy nhà mày rồi này thôi à, nó nó con ừ. ừ. rồi rồi à, đi của cầu nó này. và nên non mình tìm mình nhìn bớt nó của buổi cầu non phần đấy đi của cầu khai nhỉ เอ้ยอ่าแล้วก็นี่เลี้ยงก้องงามเด้อแลวเอ้ยสิเอาเงินให้เนาะพอได้ไปเฮียนเนาะให้ผู้าพันกุ้าจัมื้อก่อนนี่นะฮะาจัมื้อได้จัมื้อก่อนนี่นะโอ้โหได้บ่ิดนึงสิได้เฮงยอเนาะได้บ่เงินให้ก็เด้อ chị ngân hạnh chào đơ ừ. sao hoan đã đơ rồi để cả hải phụ nó nó à rồi à. à à quay về đơ rồi cả hao cả nhân lai nó mi không bảo tham người lai nó cả hao khó làm người có đơ người đơ đi rồi rồi ดูให้เขากะลามือก่อนเนาะคอยแงถ่ายเพื่อนู้อเลยเนาะโอ้มีผ้าห่มเพิ่นหนึ่งนัก่อนนอนเจ้าเนาะกับชิปุสะนอนนอนกับลูกเนาะก่อจะหนังนี่เนาะกับหัวขดไเนาะกมันยกโลกแล้วหัวขดไชจ้า รอยเนี่ยเนาะถ่ายเฮือนถ่ายพี่น้องเพื่องเนาะสภาพเพื่องพูนสมนี้นาะพี่น้องเนาะก็โอเคเนาะแยีพี่น้องไอ้อันเพื่อนซานของเงยก็เนาะเพูนกะยังลูกสองคนเนาะก็บไม่ได้ทำมาหากินอย่างเนาะแต่ละมือก็พอได้ หาผักหายังเนาะน้ำบ้านน้ำเมืองเนาะผักน้ำบ้านนี่น้ำนองน้ำยางเนาะทำคลองธรรมศาสตร์กันว่ะก็ไปขายเนาะพ่อได้ดุไปเฮียนแต่ละมือเนาะซื้อขนมข้าวต้มเนาะกับผู้ใดเนาะใจบุญใจศรัทธาเนาะอยากสวยเดือดรัวเอื้อยกันเนาะติดต่อมาสองสาวนอนสน่นเด้อพี่น้องเอ้ยก็คอยติดตามเนาะกินกำลังใจให้สาวนวลเนาะ กดเชร์กดได้เนาะนี่สาวนวลก็ขอกรบสบายดีทุกคนเนาะนี่กับสาวนวลกับศิขอลาเมื่อก่อนเนาะไปกับสาวนวลคลิปหนาเนาะพี่น้องเนาะกับขากิดตามเนาะผลงานของสาวนวลเนาะวันนี้สาวนวลศิขราทุกคนเมื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดี